The implementations and applications of modern technology สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวขวัญจิราบุญโชติรหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์สามหนึ่งแปด ภาควิชาเคมีค่ะ Food and Beverage Food and Beverage คือ โรงงานผลิตและบรรจุอาหารเครื่องดื่ม เช่น นมพาสเจอร์ไรซ์ น้ำผลไม้บรรจุขวด และอาหารแช่แข็ง โดยมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี เพื่อควบคุมคุณภาพและความปลอดภัย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวิชดานนาเลขรหัส หกแปดหนึ่งศูนย์หกแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ เคมีค่ะ การใช้ ไอ ไอ โอ ที ใน Factory นะคะ Quality Control แบบ Real Time ปัญหาเดิม การตรวจคุณภาพแบบ manual จะรู้ปัญหาช้า อุณหภูมิหรือความชื้นผิดพลาดเล็กน้อยอาจทำให้สินค้าเสียทั้งล็อต เอกสารหลักฐานการผลิตไม่ครบทำให้ไม่ผ่าน audit แล้ว ไอ ไอ โอ ที ช่วยอย่างไร ไอ ไอ โอ ที นะคะ สามารถติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆ ตามจุดสำคัญในกระบวนการ ส่งข้อมูลขึ้นแดชบอร์ดหรือคลาวด์แบบ Real Time ตั้ง threshold หากอุณหภูมินิ่งหรือพาสเจอไรซ์ผิดจะเตือนทันที ใช้ Machine Learning ตรวจจับ pattern ความผิดปกติได้ค่ะ ซึ่งช่วยได้เยอะจริงๆ ต่อไปผลลัพธ์ในโรงงานอาหารไทยจริงนะคะ ลดสินค้าเสียได้ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ลด rework และ scrap ปรับระดับคุณภาพให้คงที่ตามมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี ค่ะ ต่อไปนะคะ ลดการสูญเสียวัตถุดิบและต้นทุนสินค้า ปัญหาเดิม ห้องเย็นอุณหภูมิแอบแกว่งตอนกลางคืน วัตถุดิบเสื่อมจากความชื้นหรืออุณหภูมิระหว่างขนย้าย ของหวานนมหรืออาหารสดเสียหายเพราะสภาพแวดล้อมไม่คงที่ค่ะ ไอ ไอ โอ ที ทำอะไรได้ สามารถติดเซ็นเซอร์ในคลังวัตถุดิบห้องเย็นถังเก็บ ระบบแจ้งเตือนผ่านไลน์หรืออีเมลเมื่ออุณหภูมิผิด ใช้ Data Analysis วิเคราะห์ว่าของเสียเกิดบริเวณไหนมากที่สุด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในโรงงานนะคะ ลดการสูญเสียวัตถุดิบสูงสุดได้ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดของเสีย วางแผนการเก็บรักษาให้เหมาะกับชนิดของอาหารได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิริน ก้องวิริยกุล รหัส หกหกหนึ่งศูนย์หกแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ภาควิชาอุตสาหการค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรค่ะ โดยปกติแล้วในโรงงานจะมีจุดที่ใช้พลังงานค่อนข้างสูง เช่น เครื่องทำความเย็น หม้อไอน้ำ ซึ่งถ้าเราไม่มีข้อมูลแบบเรียลไทม์เราจะไม่รู้เลยว่าตรงไหนที่ใช้พลังงานมากเกินไป ไอ ไอ โอ ที จะเข้ามาช่วยตรงนี้โดยการติดตั้งเซ็นเซอร์ เช่น power meter flow meter เพื่อให้เรามองเห็นการใช้งานแบบละเอียดขึ้น จากนั้นก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าตรงไหนควรปรับปรุง นอกจากนี้ยังช่วยตรวจสุขภาพของมอเตอร์ เพื่อทำ predictive maintenance เป็นการป้องกันเครื่องเสียก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง ผลลัพธ์คือสามารถลดค่าไฟได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด downtime ของเครื่องจักรได้ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆ ให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นค่ะ ถัดมาเป็นด้านความปลอดภัยและการป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในโรงงาน เพราะมีหลายจุดที่มีความเสี่ยง เช่น ขั้นตอน ซี ไอ พี หรือ Cleaning in Place ที่ใช้สารเคมีแรง เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์ ไนตริกแอซิด และมีไฟฟ้าแรงสูง ความร้อนสูงในกระบวนการอุ่นหรืออบ รวมถึงพื้นที่อับอากาศที่ต้องควบคุมอย่างใกล้ชิด ไอ ไอ โอ ที จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยโดยการติดตั้งเซ็นเซอร์หลายชนิด เช่น แก๊สเซนเซอร์ เพื่อตรวจสารเคมีในอากาศ Motion Sensor หรือ Wearable สำหรับตรวจจับการล้มของพนักงาน ซึ่งข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งแบบเรียลไทม์ พร้อมแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้น ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดคืออุบัติเหตุลดลง พนักงานทำงานได้ปลอดภัยขึ้น ลดเวลาการหยุดงานเพราะเหตุฉุกเฉิน เพราะข้อมูลถูกส่งอย่างแบบอัตโนมัติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบัวชบูธรรมสุรี รหัส หกแปดหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์แปด มาจากภาควิชาเคมีค่ะ ระบบ Traceability ตลอดกระบวนการผลิตนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากใน Food Factory ค่ะ ใน เอฟ แอนด์ บี การย้อนรอยข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เช่นเราจะสามารถรู้ได้ว่าวัตถุดิบผลิตล็อตไหน ผลิตวันไหน เวลาไหนค่ะ ไอ ไอ โอ ที ที่สามารถทำให้เป็นไปได้นะคะ คือการเชื่อมข้อมูลตั้งแต่วันที่รับวัตถุดิบ ปรุงบรรจุเก็บส่งค่ะ บันทึกข้อมูลอัตโนมัติทุกค่าทางกระบวนการ ถ้ามีสินค้าเคลมเนี่ย เราก็สามารถตรวจสอบและแก้ปัญหาได้เลยค่ะ ตัวอย่างที่ใช้จริงในประเทศไทยนะคะ โรงงานผลิตนมพร้อมดื่มใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี บวกกับ Temperature Tag บนถังนมค่ะ ความเชื่อมโยงระหว่างวิศวกรรมเคมีและวิศวกรรมอุตสาหการนะคะ วิศวกรรมเคมีจะเน้นเกี่ยวกับการควบคุมปัจจัยกระบวนการ การตรวจสอบการฆ่าเชื้อ การรักษาคุณค่าทางอาหาร เป็นต้นค่ะ ส่วนวิศวกรรมอุตสาหการนะคะ จะเน้นเกี่ยวกับการลดต้นทุนการผลิต การลดของเสีย การเพิ่ม productivity และ โอ อี อี เป็นต้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัลปังหาอัครเมธาทิพย์ เลขรหัส หกหกหนึ่งศูนย์หกแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม มาจากภาควิชาอุตสาหการค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนประกอบของระบบ ไอ ไอ โอ ที นะคะ ตัวแรกเนาะก็จะเป็นตัว ไอ โอ ที Gateway นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เชื่อมต่อข้อมูลจากตัวเซ็นเซอร์นะคะ เข้าสู่ระบบคลาวด์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Network Infrastructure นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ตัว Wi-Fi ห้าจี นะคะสำหรับเชื่อมต่อสายการผลิตนะคะ กับตัวระบบคลาวด์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัว Cloud Platform นะคะ แล้วก็ Data Analytics เนาะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการเก็บนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล เช่นตัวอัตราการผลิต การใช้พลังงาน รวมถึงอุณหภูมิการเก็บรักษานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Dashboard เนาะ หรือว่า เอช เอ็ม ไอ ค่ะ Human Machine Interface นั่นเองเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะทำหน้าที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์นะคะ เช่น กราฟอุณหภูมิการเก็บสินค้า หรือว่าสถานะการทำงานของ Machine นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของระบบ ไอ ไอ โอ ที นะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นการเก็บข้อมูลนะคะ ก็คือจะเก็บข้อมูลผ่านตัวเซ็นเซอร์เนี่ย ก็คือจะเป็นการตรวจจับอุณหภูมิ ความดัน ความชื้นนะคะ แล้วก็การไหลของวัตถุดิบนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการส่งข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นการส่งข้อมูลจากตัวเซ็นเซอร์ค่ะ ผ่านตัวกลาง gateway แล้วก็ส่งไปยังคลาวด์ค่ะ ต่อไปเนาะก็จะเป็นการประมวลผลนะคะ ก็คือจะเป็นตัว Data Processing เนาะ ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการวิเคราะห์ระบบนะคะ เช่น หากอุณหภูมิห้องเย็นนะคะ สูงกว่า ห้า องศาเซลเซียสเนี่ย ก็จะมีการแจ้งเตือนทันทีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตัดสินใจเนาะผู้จัดการโรงงานเนี่ยก็เห็นข้อมูลผ่านตัว dashboard เนาะแล้วก็สามารถนะคะที่จะที่จะสั่งปรับเครื่องจักรนะคะ หรือว่าแจ้งทีมซ่อมได้ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติการเนาะหรือว่า action นั่นเอง ตัวนี้นะคะระบบเนี่ยก็จะสามารถสั่งงานผ่านตัว actuator เนาะ เช่น เปิดระบบทำความเย็นเพิ่มเติม หรือว่าปิดเครื่องจักรที่ผิดปกติได้นั่นเองค่ะ